แม่ไปขุดปลูกมันแก้ว ขาก็เจ็บ หลังก็เจ็บ บัดเฒ่ามานี่สิมีผู้ดูแลอยู่บ่ ยายนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพี่น้องมา มื้อนี้กินข้าวเช้ากับย่าแม่ครับผม กับท่าแม่ มื้อนี้ซ่าหนูนะครับผม แล้วก็ต้มไข่ ไข่หยัง ไข่ข้าว
ไข่ข้าวลูก
นะครับพี่น้อง
กินได้ แม่สิไปนาได้บัด
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำเดียวเด้อ เด้อบักหาม แข้งน้อย กินข้าวได้แม่เด้อ
แซ่บๆ น้องกันครับ เนื้อมันมีน้ำปลามาไหม
แม่บ่ได้เอามา
บอกน้ำไปเอา แม่วางนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องใช้
วางใส่
นี่มาแล้ว
ตัวซักเอาบ่
ฮะ
สิซักเอาบ่ ซักมุนๆ นะบ่
เฮ็ดอะไรซะ
เอาละมาทำบิเดือดแล้ว
เดี๋ยวแม่วางไว้นี่เด้อ ให้จะมาใกล้ไอ้
โอ้ ลืมไม่ค่ะ
กินอะไรซะ
แล้วแต่ใส่รสแล้ว บางหำก็สิใส่รสแล้ว ตัวก็เอาซ้อนพับบิบิสะก้อนจังใส่น้ำปลาก็
แค่นี้บ่
บ่ใส่รส
ลงนี่
บ่ บิหน่วยไข่เห็นไหม
บ่ เทลงนี่ได้ซะ
เออ เทลงโลด
มันจะมันเสียเนาะ เอาออกนำก่อนเนาะ วางไว้นี่เนาะ
แม่น
นี่นะครับ
หากินบ่เบิดอันเสีย
พอ กินบ่เบิดปานใด มันสิอื่นในน้ำปลาสินะ
นัวแน่บ่
นัว แซ่บได้แม่กินแนวนี้กะ
ใส่เจืออีกน้ำปลานะ
แม่นบ่
ผมว่าพอนัวพอในแล้วใส่น้อยแล้วก็
พอบ่ <laughs> ตัวนี้แต่ละเค็ม <laughs> มาพี่น้องครับ
แซ่บได้ซะหนู
เอาลองตอนก็ได้แม่เด้อ
กินโลด
สุดยอด
แม่หาตอนเช้าหันบ่เท่าใด โอ้ เขาไปหาหน่อไม้จนมาแล้ว
เอาปัญหาก็กินข้าวบ่
แม่เฮ็ดเวียกมาในหลังบ้าน
บ่ เขาเรียกกระดาษ
เจ็บแอว นั่งหลังคดอยู่นี่
บ่
ว่านี่ก็ลุยเนาะ ไปปลูกมันแก้วปลูกหยัง
โอ้
เอาเลยคำใหญ่
คำใหญ่แล้วเนาะ ต้มซั่วนี่แม่เฮ็ดแนวไหนครับ
อันนี้นะบอก ถอนขนเพิ่นคักๆ ถอนขนให้เกลี้ยงๆ แล้วก็มาล้างน้ำเกลือคักๆ ให้เพิ่นสะอาด ข้างหม้อเดือดๆ หัวข่าลง ตะไคร้ลง
ครับ
ใส่น้ำปลาร้าเด้อลูก ใส่น้ำปลาแดก เกลือ ก็ส่ำนี้แหละ มาซั่ว เอามาซั่วใส่ใบผัก ใส่ข้าวคั่ว พริกคั่ว
บ่
มันแซ่บบ่จังถาม
แซ่บบ่ มันแม่ใส่ส้มอีหยังพร้อมใน
โอ้ น้ำส้ม ส้มโมงลูก ใบส้มโมง
เฮาใส่นำบ่
ถ้าบ่มีส้มโมงก็ใส่มะขามเปียก ใบมะขามอ่อน
เนาะ
คันเฮาเผาหาเหม็นขนนะบักหำ
มันสิขิวบ่
มันสิเหม็นขนมัน ขิวๆ เหม็นๆ แล้ว อันนี้เฮาต้องถอนขนมัน
หอมๆ เนาะ เดี๋ยวเข้ามาอีก <laughs> แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ นี่
แซ่บ แม่ แต่น้ำมันแม่
นี่นะครับผม ของแซ่บ ตับหนู นี่
มาหาไม่กิน
กินโลดนะ มันถืกแข้วผู้เฒ่าได้ตับหนูครับ มันอ่อน
แซ่บคักแล้ว
มาเด้อเก่งน้อยเด้อ
แล้วคนละอยาก
ได้กินแล้วบ่เนาะ
กินเบิดแล้วบ่ ป่านนี้อันกินส่งไปให้นะ <laughs> กินข้าวแล้วบังหำสิไปไส
สิไปอำเภอ
ไปธุระ
นั่นครับ
ข้าวมันสิส่งแล้วได้ ข้าวบ่ออกเบิ่งบ่
บ่
กำลังปะลัดปะลัดล่ะ
เดี๋ยวค่อยออกไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอาแบบซองบ่ หรือว่ากำลังแบบนี้
กำลังซองให้วิดจักหน่อยนะ กำลังซี่นะ
ฮอดอาทิตย์บ่
บ่นะ อีก ก็ยังเฮิงก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวนี้มันก็กำลังยายอยู่ กำลังออก ฮวงใดออกแล้วก็ออก
อ๋อ อันออกแล้วก็มีบ่ ก็บ่ไปใกล้ไฮ่ใกล้นาจักเทื่อติ
ไปเวียกไผเวียกมันเนาะ
ไปอยู่เฮากะ แปลว่าเขาไปเห็นแต่หน้าผู้อื่นนั่น
บ่ฮอดหน้าเจ้าของ
แม่นครับ เห็นของเขามันยังเพียงหัวเข่านี่ได้แม่
โอ้ย ของเฮาท่วมหัวพุ้นน่ะมา
หัว
มาพูดมาย้ำเพิ่นล้มอยู่ กินตอนนี้ก่อน
กินหนัง แซ่บๆ นะครับพี่น้อง มาเลยครับ แซ่บๆ นำกัน จักโตแม่นี่นะ
สอง
ยายได้กินแล้วบ่นี่
แบ่งไว้แล้ว
บ้า แต่ละถืกแข้ว
ของโปรดเพิ่นเนาะ เพิ่นแล้วยายก็ ของมาแล้วรอบหนึ่งมื้อนี้ แม่บ่ทันได้เฮ็ดกินแล้ว พ่อแม่พี่น้องเขาจะงงแล้ว ยายปักคนๆ คือเห็น คนๆ คือบ่เห็น
ยายเพิ่นกะอยู่บ้านเพิ่นอีกหลังหนึ่งนะครับผม เป็นบ้านยายนะครับผม นี่กะเป็นบ้านบ่าวแดง ยายเพิ่นก็ลงมาเล่น เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ขึ้นไปนอนนะครับผม
ยายอยู่กับน้า อยู่กับน้อง น้องแม่ ผู้เฒ่าได้บัดนี้
กินกล้วยบ่แม่
โล่งแล้วแม่ก็ได้บัดนี้
เขาฮ้องกล้วยหยังแม่
กล้วยหอม อันนี้ได้ลูกนี่กล้วยไข่นะ กล้วยไข่อีกสายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ แต่มันก็หอมหอม
แต่มันหอม เฮาจึงถามครับ
หอมคัก
แม่น
มันสิเป็นว่าออกมา มันสิเป็นเขียวๆ อันนี้ค่ะ บัดสุกก็ได้ส่ำนี้ ไข่นั่นเพิ่นมันอยากออกขาวๆ เนาะ แบบเพิ่นแก่
มันมีบ่แบบไอ้
ไข่แบบเพชรบูรณ์
บ่ ตะกี้ ยังบ่สุกแล้วมันเป็นแดงๆ หรือว่าส้มๆ นะ
มันสิอีกพันธุ์หนึ่ง อันแดงๆ ส้มๆ นั่นก็
แต่มันดิบเด้เนาะ ดิบแต่อยากออกสีแดงๆ
เออ แน่ ไปกลัวดิบ สีอีหยัง สีเลือดนก สีอีหยังนะ กล้วยค้าง
แล้วแต่สิฮ้องเนาะ
แล้วแต่พื้นที่ แต่ละพื้นที่เพิ่นก็ฮ้องบ่คือกัน
แต่ภาษาทางการก็น่าจะมีอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นฮ้องเป็นกล้วย ไอ้กล้วยหอมเนาะ
กล้วยหอม เจ็บแอว
แม่เป็นเจ็บหลังครับ คือกินกล้วยแล้วอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อ๋อ คืออิ่มมาแท้ เอาอยู่บ่ตับนี่
แม่กินกาแฟ แม่กิน
โอ้ พอดีคนละอันซะ
เออ แม่กินของหวาน แม่กินกาแฟแล้ว
หวานเจี๊ยบ แม่อิ่มแล้ว บ่าวแดงขอบาดนี้ นี่นะครับ ตับเพิ่น ตับหนูนา อันนี้หนูธรรมชาตินะครับพี่น้อง หนูไฮ่หนูนา บ่แม่นหนูเลี้ยงนะครับ
กินมันเบิดไข่กะ
เนาะ
แม่บิเบิดบ่เบิด
บ่เบิดอีหลีเนาะ
แม่ค่อยมาหาเว้าอีหลี
แม่น แม่น
ขาก็เจ็บ หลังก็เจ็บ บัดเฒ่ามานี่ สิมีผู้ดูแลอยู่บ่ ยายนี่
เอาพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับผม ซั่วหนูกับต้มไข่นะครับผม กับกล้วยเนี่ยจักหน่อยนึง เอามาล้างคาวครับผม ขอบบุญขอบคุณนะครับผม คลิปนี้ก็นั่งกินข้าวกับแม่นะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆ เช้าสายๆ แล้วล่ะครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจนะครับผม ให้บ่าวแดงและก็ครอบครัวบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงเนี่ยเด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ให้แม่เพิ่นเว้าหยังกับพี่กับน้องอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับผม
แม่บ่าวแดงก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่อันช่วยเหลือกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงแหน่เด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับผม อ่ะ บ่มีหยังนะครับผม มาตอบแทนพี่ตอบแทนน้องนะครับผม นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผม อีดูเพิ่น เพิ่นเจ็บหลังนะครับผม แม่เพิ่นนั่งแบบนี้โดนๆ บ่ได้นะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ